เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นวันกาชาดโลก นายแผน วรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ร่วมด้วยมาดามแอน เลอแคร์ หัวหน้าคณะผู้แทนสหพันธ์สภากาชาดเสี้ยววงเดือนแดง ระหว่างประเทศ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศาสตราจารย์นายแพทย์ดำรงเหรียญประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ประธานคณะทำงานจัดงานวันกาชาดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และนางจุรี โอศิริ ประธานฝ่ายบันเทิง ร่วมเป็นประธานเปิดงานวันกาชาดโลก โดยมีผู้บริหารของสภากาชาดไทย ศิลปินดารา กุลบุตรกุลธิดากาชาด และอาสาสมัครของสภากาชาดไทยร่วมด้วย โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้คำขวัญที่ว่า Find the Volunteer Inside You ปลุกจิตอาสาในตัวคุณ
หลักการกาชาดมันมีเจ็ดประการด้วยกันนะครับแต่ประการสำคัญอันหนึ่งก็คือการอาสาสมัครโดยไม่หวังผลตอบแทนนะฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจึงถือว่าอาสาสมัครเนี่ยเอ่อเป็นหลักการหนึ่งในเจ็ดหลักการที่เราจะต้องเอ่อกระทำทุกปีนะฮะแล้วก็พยายามที่จะเอ่อให้ประชาชนโดยเฉพาะยิ่งเยาวชนนะฮะได้ได้มาร่วมมาเป็นอาสาสมัครนะฮะอาสาสมัครเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่วัยเด็กจนทั้งถึงอายุยี่สิบห้าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอาสายุวกาชาดพอตั้งแต่ยี่สิบห้าขึ้นไปนะฮะก็เป็นอาสากาชาดนะฮะแล้วเราก็มีหน่วยงานนะฮะอย่างอย่างว่าเรามีสำนักงานอาสากาชาดเป็นต้นนะครับแล้วก็ในทุกจังหวัดเจ็ดสิบห้าจังหวัดเนี่ยมีเหล่ากาชาดจังหวัดซึ่งกรรมการสมาชิกก็เป็นพวกอาสาเท่านั้นนะฮะที่จะช่วยงานหลักใหญ่ของสภากาชาดไทยซึ่งมีสี่ประการด้วยกันประการแรกคือการช่วยเวลามีภัยพิบัติน้ำท่วมฝนแล้งต่างๆนะฮะประการที่สองก็มาช่วยในเรื่องการหาโลหิตนะฮะอันนี้ที่ช่วยมากอันที่สามนี่เป็นการช่วยในเรื่องการสังคมสงเคราะห์นะฮะและการที่สี่ก็คือการช่วยในเรื่องส่งเสริมคุณภาพชีวิตนะฮะอันนี้ฮะที่อาสาสมัครมาช่วยนะฮะมา
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นให้ประชาชนได้ทราบถึงความสำคัญของวันกาชาดโลก เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้แสดงออกถึงการเป็นจิตอาสาให้กับสังคมและสภากาชาดไทย
สวัสดีครับ ก็เนื่องในวันกาชาดโลกนะครับ โดยสโลแกนของปีนี้ก็คือการปลุกจิตอาสาในตัวคุณนะครับ ผมคิดว่าตามสโลแกนเนี่ยถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือวันนี้ทุกวันนี้นะครับ สังคมไทยของเราเป็นแบบนี้ เราต้องปลุกจิตอาสาในตัวเราเองแล้วนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยคงมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่จะแสดงที่ที่จะแสดงศักยภาพนั้นในตัวคุณออกมานะครับ โดยการที่เข้ามาร่วมเป็นอาสาสมัครในกาชาดไทยนี่แหละครับ
ค่ะลิซ่า อลิซาเบธ แซดเลอร์นะคะพูดถึงความมีจิตอาสานะคะในมุมมองของลิซ่าก็คือการที่เรามีความคิดที่จะอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะโดยที่แบบไม่หวังสิ่งตอบแทนอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัวช่วยคนในบ้านถือของนะคะช่วยข้างบ้านตัดต้นไม้ โดยที่เราไม่คิดว่าโอ๊ยเราต้องเก็บเงินเขานะคือความรู้สึกว่าเขาลำบากกว่าเรา และเรามีกำลังหรือมีกำลังกายกำลังเงินที่มากกว่าที่สามารถช่วยเขาได้นั่นแหละค่ะคือจิตที่อาสาแล้วก็ไม่หวังผลนะคะเพราะฉะนั้นต้องขอเชิญชวนคนที่อยู่บนโลกเรานะคะไม่ใช่แค่คนไทยนะคะคนเพื่อนบ้านเราทั่วโลกอย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เจอปัญหาเยอะทั้งปัญหาเรื่องของเอ่อภัยพิบัติธรรมชาติ อันนี้เจอกันมาทั้งปีเลยนะคะก็ยังต้องการคนอีกมากเลยที่จะเป็นจิตอาสาและเข้าไปช่วยในพื้นที่จริงๆหรือว่าเราอยู่ในเมืองไทยเองเราก็ยังสามารถช่วยเช่นบริจาคเลือดนะคะบริจาคสิ่งของบริจาคเงินก็ได้เพื่อที่จะกระจายแล้วก็ไปช่วยกันบรรเทาทุกข์ให้กับคนในโลกใบนี้ที่เดือดร้อนกว่าเราอีกเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเชิญมาร่วมกันนะคะมาปลุกจิตอาสาในตัวคุณเราทุกคนช่วยกันได้ค่ะ
การจัดงานวันกาชาดโลกจะจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายอังรีดูนัง ผู้ให้กำเนิดกาชาดสากล เป็นวันกาชาดโลก เพื่อให้ประชาชนได้เห็นภารกิจหลักและหลักการของกาชาด พร้อมทั้งความสำคัญของอาสาสมัคร ซึ่งถือเป็นหัวใจของการดำเนินงานขององค์กรกาชาด
ก็ได้แบ่งปันความสุขให้เพื่อนมนุษย์ด้วย แล้วก็ให้ช่วยช่วยเหลือคนที่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ก็รู้สึกว่าได้มาช่วยก็ทำให้คนอื่นเขามีความสุขเราก็ดีใจค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันงานจะมีกิจกรรมบนเวทีที่ส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักการทำงานด้วยจิตอาสา แบบเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และซุ้มเกมของเยาวชนจิตอาสา พร้อมทั้งมีการประมูลของรักของดารา ศิลปิน นักร้อง เพื่อนำรายได้สมทบทุนสภากาชาดไทย และมีศิลปินดารามาร่วมออกร้าน รวมถึงการบริจาคโลหิต ดวงตาอวัยวะ และการตรวจสุขภาพ ชมสวนงูและพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทยฟรี สุรกิจ พูลประดิษฐ์ถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว